สวัสดีจ้ะพี่น้อง พ้อกันยามมื้อเช้าเนาะจ้ะหลังจากรดน้ำผักเรียบร้อย รดน้ำต้นพริกต้นผัก มาอัปเดตสวนก่อนที่สิติดปีกเนาะจ้ะ ลอยไปเที่ยว ไปก็คิดฮอดผักอยู่เดะพี่น้อง จักผู้ใดสิมาหดน้ำให้เนาะ ฝากไว้กับเทวดานี่แหละ ฝากไว้กับฟ้ากับฝน ไปก็คิดฮอดสวนผักอยู่ พอได้เข้าทุกมื้อเนาะ ก่อนสิไปเที่ยวก็มาเซาะเลาะสวนผักก่อนจ้ะ นี่ บักพริกไอโฟนของเรา มื้อนั้นแม่ถ่ายรูปไป ถ่ายวิดีโอลงไป แสบเข้ามาเล่นในสวน เด็ดกินซ้ำบักพริก ไอโฟน บักถั่วก็กำลังออกหมาก ออกดอกพี่น้องเอ๋ย ดอกสีม่วงๆ งามงาม ต้นกระเทียมหอมก็กำลังติด กำลังงาม เนาะ ทางนี้ต้นใหญ่แล้วเพราะปลูกก่อน บักแตงก็จักสิเป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งกันตอนกลับมาเนาะพี่น้อง กำลังจับหมากจับดอกอีกหลายเลยจ้ะ หน่วยใหญ่ๆ กำลังจับ ต้นนี้แสบมาเด็ดไป กำลังติดลูกคือกัน ต้นหอมหว่าน ปลูกด้วยเม็ด เพาะด้วยเม็ดก็กำลังใหญ่ นี่ เดี๋ยวนี้กลับมาจั่งสิมาเก็บเนาะ กำลังเริ่มอ่อนๆจ้ะ เดี๋ยวเขาก็สิยวบลง อันนี้จะเป็นพริกช่อผสมกับพริกหยังแหน่บุ กำลังงามพี่น้อง พริกก็กำลังดก กำลังจับดอก สลัดนี่ก็กำลังแก่ กลับมาเขาคือสิเป็นดอกแล้วเนาะ เมื่อวานบ่ได้รดน้ำพริก บ่ได้รดน้ำผัก วานไปบ้านย่า มาอัปเดตสวนกันยามมื้อเช้าเด้อจ้ะเด้อ แดดร้อนนะมื้อนี้สามสิบองศาเขาว่า อันนี้คือจะเป็นจักคะน้ามั้ง กลับมาจั่งว่ากัน มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเอาพริกไปกิน พริกกำลังงาม กำลังพอดีกินกับก๋วยเตี๋ยวเลยล่ะ ฝั่งเพิ่นก็จับหมากหลายจ้ะ จะเป็นพริกจินดาเนาะฝั่งทางนั้น ในต้นนี้ก็งาม มื้อนั้นมาเก็บไปกินกับก๋วยเตี๋ยวละ กินกับกะปิ แซ่บพี่น้อง พริกหลายสายพันธุ์เด้อจ้ะเด้อ สวนเยอรมัน มาเก็บเอาพี่น้อง นี่ก็จะเป็นพริกช่อเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้ะครับ มาเข้าสวน มาอัปเดตสวน ก่อนที่สิทิ้งสวนไปเที่ยวเนาะ ว่าก่อนไป แล้วก็ตอนกลับมาบักพริกเราเป็นจั่งใดแหน่ เม็ดกำลังใหญ่ๆ งอมๆเลยจ้ะ นี่ถั่วกำลังเป็นดอก เป็นนี่ก็โลนแน่จ้ะ ก็มีโลนแน่อยู่ นี่เนาะ กำลังจับดอก ปีนี้บ่ค่อยยาว เครือบ่ค่อยยาวจ้ะ ดอกเขาส่วนมากจะเป็นอยู่โคนต้นเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ปีนี้เดี๋ยวสิเก็บพันธุ์ให้ดีๆ ปีที่แล้วจักพันธุ์หยังเป็นพันธุ์หยังบุ ผสมกันไป กลับมาก็คือสิได้เก็บพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะ หมากมัน จะเก็บไว้ถ้าเพาะอีก อันนี้ลูกมาเฮ็ดหัก จักสิติดบ่ติดบ่รู้ อันนี้ก็จะเป็นเซเลอรี่หัวจ้ะ ของฝรั่งเนาะ อันนี้ก็จะเก็บเม็ดไว้คือกัน ซื้อเพิ่นมาก็แพง ขึ้นฉ่ายของฝรั่งแบบเป็นหัวกำลังเป็นดอก จับหมากน้อยๆก็เริ่มแก่คือกัน หวังว่ากลับมาคือสิได้เก็บพร้อมกันนี่เนาะ มาเบิ่งถั่วฝั่งทางนี่บัดนี้ งามๆพี่น้อง ดอกถั่วสีม่วงเนาะ กำลังออกดอก อันนี้ต้นกระเทียมหอมที่ปลูกรุ่นที่สองนะจ๊ะ จากนี้ไป ถึงตรงปลายๆพู้น รุ่นที่สาม เพราะว่าย้ายมาคนละ คนละรอบ บ่ได้ย้ายเขามาพร้อมกันเนาะ แล้วทางนี้เขาก็จะติดก่อนจ้ะ ต้นก็จะใหญ่กว่าเนาะ ก็จะทยอยถอนกิน ถ้าต้นใหญ่ ก็จะ เอาต้นที่เขาใหญ่ๆออกกินก่อน ขุดก็จะยากจักหน่อย เพราะว่าเราปลูกติดกันเกินเนาะ อันนี้ต้นพริกเกิดเอง จักพริกพันธุ์หยังบุ เดี๋ยวยามหนาวก็สิขุดเข้าบ้าน ไปไว้เบิ่งว่าเขาเป็นพริกพันธุ์อิหยัง ตรงนี้ก็สิ แม่นเขาเปื่อยตายมั้ง บ่ตายดอกพี่น้องต้นอันนี้ทน ถึงเขาสิเปื่อยเขาก็บ่ตาย เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่เนาะ จะไม่แยกต้นใหญ่ๆกินก่อน เอาไปเฮ็ดกับข้าว หันมาฟังทางนี้บัดนี้ แมงลักที่เก็บไปกับโหระพา สิได้มาหด น้ำ ก่อนไปเนาะ หดน้ำผัก อันนี้ก็จะเป็นแครอทพี่น้องบ่ได้กินดอก มันเป็นหมากละ เอา ขาด นี่ แก่แล้วเนาะ จะเป็นดอกแล้ว นี่คือถอนทิ้งอย่างเดียว บักเขือนี่ก็จักสิเป็นจั่งใด บ่ทันได้เห็นดอก บ่ทันได้ซ้อมดอกอยู่ สิทันกินบ่นี่พี่น้อง บรอกโคลีก็บ่ทันได้เห็น ไม่เป็นไร เราก็จะกินยอดมันนะคะ ยอดกับขะแหนง นี่ก็บักเขือเทศ เขือเทศบ้านเฮาพันธุ์สีดาเนาะ สะอ่อนพี่น้อง ผู้เฒ่าพริก ขาวกักสากอยู่ เออ แล้วก็บักพริกไอโฟน อืม อันนี้ก็จะเป็นบักพริกช่อ โอ้ย สะอ่อน จับตกๆจับหลายๆเด้อลูกเอ้ย ปีนี้ แม่สิได้ เก็บพันธุ์ดีๆ งามๆพี่น้องงาม ปุ่นนะ ความดกของเขา ปลูกใส่กับบักพริกม่วง ปีนี้เก็บพันธุ์บ่ดี ก็เลยบ่รู้ว่าพริกพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ปีหน้าเรามาเก็บใหม่ เก็บแล้วก็เขียนชื่อไว้ดีๆ เทิงพริกเทิงบักถั่ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ นี่มาละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อค่ะเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแฮง สวัสดีค่ะ